ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัว Android นะครับไม่เชิงรีวิวครับ วันนี้น่าจะมาถอดตัว หน้าจอ Android ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็กลับไปใช้ตัวเดิมนะครับ เหตุผลที่กลับไปใช้ตัวเดิมนะครับ ก็คือจอ Android เนี่ยครับมันก็โอเคนะครับ เรื่องเสียงเรื่องอะไรก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่า มันสู้ตัวเก่าผมไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เลยแจ้งเพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่รับชมไว้ก่อนเลย นะครับ คือเสียงมันเป็นเสียงก็พอฟังได้ครับ นะครับ แต่ผมชอบตัวเก่าผมมากกว่า นะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันจะเป็นระบบ Dolby ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับก็ส่งไปให้ทางช่างนะครับของ ช่องเพจนะครับ ซิมซิม DIY นะครับเขาจัดการให้มานะครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติดตั้งดูนะครับ เป็นต่อบลูทูธเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับใครจะซื้อ ตัว Android นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ซื้อแบบดีๆไปเลย นะครับ อันนี้ ราคา 2,000 3,000 อะไรพวกนี้ผมว่า ก็พอฟังได้นะครับ แต่เสียงมันจะสู้ของเดิมของเขาไม่ได้ นะครับ อะไรเนี่ยการประมวลผลอะไรก็ลื่นดีนะครับ ฟังก์ชัน Input เยอะดี นะครับ เล่นเพลงเล่นวิดีโอได้หมดนะครับบลูทูธโทรศัพท์มือถือ นะครับ ผมก็ยังเสียดายอยู่นะครับ แต่ระบบเสียงจะสู้ของเดิมผมไม่ได้ นะครับ สู้ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ด้อยกว่าครับ แต่ จะบอกว่ายังไงดีก็คือ หูผม มันต้องฟังดีกว่านี้มั้งอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว มาลองเปลี่ยนเป็นตัวเดิมผมกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากช่องเพจนะครับซิมซิม DIY อันนี้ต้องขอบคุณพี่ช่างเขาไปด้วย นะครับ ที่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มถอดกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยถอดออกมาหมดแล้วนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือ นะครับ เครื่อง ตัวนี้นะครับ ช่างเขาก็ติดตั้งมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่คราวนี้ด้วยผมบอกเลยว่าขนส่ง นะครับ ขนส่งน่าจะ มีการกระแทกเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ สายแพรนะครับ ด้านในหลุด นะครับ ผมก็เลยไปนั่งงัดอยู่พักหนึ่ง นะครับ ก็เลยไปเจออยู่ด้านใน นะครับ เป็นสายมอเตอร์ที่อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้หลุด นะครับ ก็เป็นสายแพรเล็กๆครับเป็นสายไฟมอเตอร์ตัวนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปประกอบกลับเข้าไปแล้วก็จะไป ใส่นะครับ ตัวเดิมของผมนะครับอีแก่ตัวเดิมของผม นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ เอามาใส่ นะครับ ตัวนี้เขาจะให้ตัวมากเลยนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ ก็คือการกระแทกนะครับการลดกระแทกอะไรพวกนี้ ทำให้ซีดีนี่ไม่สะดุด นะครับจะอยู่บนสปริงเลยนะครับสปริงนิ่มๆเลยนะ ทั้งหมดเลย นะครับแต่ถ้าเกิดเอาแผ่นออกเขาก็จะล็อกแน่นเหมือนเดิม นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปเอาไปประกอบแล้วก็จะเอามาใส่ที่เดิมนะครับ ต้องกลับมาหา น้ำพริกถ้วยเก่าของเรานะครับ ครับ ก็เดี๋ยวไปประกอบให้เรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่ นะครับที่หน้าคอนโซล ครับผม ครับผมหลังจากที่ นะครับถอดจอ Android ออกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ จะเอาเครื่องตัวนี้ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็ยึดน็อตเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ นะครับ ใส่เข้าไปที่เดิม นะครับ นะครับ อันนี้ของเดิมครับก็ไม่ต้องวัดอะไรมากก็ ยึดกลับไปที่เดิมเลยนะครับ
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละมารถไปจอดก่อน
ครับก็เดี๋ยว เอาตัวนี้ใส่เข้าที่เดิม ครับผมก่อนที่จะไปประกอบเข้านะครับก็เดี๋ยวมาลองทดสอบนะครับเครื่องเล่นวิทยุติดรถนะครับตัวนี้ก่อนนะครับหลังจากที่ได้ต่อบลูทูธมาแล้ว นะครับก็เดี๋ยวลองบิดกุญแจดูก่อนครับ
Start recording.
นะครับสังเกตนะครับก็ ตัวบลูทูธเข้าทำงานเลยนะครับจะมีไฟกระพริบอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เครื่องเสียงนะครับ วิทยุผมยังไม่ได้เปิดนะครับแสดงว่า ตัว บลูทูธเนี่ยนะครับช่างเขาไม่ได้ เชื่อมต่อกับตัว power นะครับไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวสวิตช์นะครับบิดกุญแจปุ๊บก็จะ พร้อมทำงานเลยนะครับ ก็ต่อมาครับก็ มาเปิดตัวโทรศัพท์นะครับเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ ก็เปิดบลูทูธนะครับ ก็จะเป็น VHM 314นะครับ VHM 314นะครับแล้วก็แตะเชื่อมต่อเลย นะครับ อันนี้พอเชื่อมต่อนะครับมันจะไม่มีเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้เชื่อมต่อเสร็จนะครับเครื่องอื่นก็จะไม่เห็นสัญญาณบลูทูธจากตัวเครื่องเล่นนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นหลักการทำงานของตัวบลูทูธนะครับ เครื่องอื่นก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ นะครับ ต้องยกเลิกจากตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะไปเชื่อมต่ออีกตัวหนึ่งได้นะครับ อีกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวมาทดสอบ เปิดเพลงกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เพลงของตัว YouTube นะครับ เปิดออกไปเลยลืมเปิดตรงนี้นะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับก็เสียงก็จะออกเลย ก็ทั้งเสียงเบสเสียงกลางนะครับเสียงแหลมนะครับมาครบเลยนะครับอันนี้ นะครับทั้ง tweeter อะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าให้เสียงที่ชัดเจนนะครับ เสียงที่ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมาจากตัว Dolby นะครับจากตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จากตัวโทรศัพท์ด้วยนะครับอย่างตัวเครื่องนะครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ นะครับก็จะเป็นตัว Dolby นะครับ Dolby BNR นะครับตรงนี้ ก็เลยทำให้เสียงที่เคลียร์นะครับ แล้วก็ของตัวโทรศัพท์ด้วยนะครับตัวโทรศัพท์ก็เดี๋ยวไปดูครับว่า มันมีฟังก์ชันตัว Dolby อยู่ตรงไหนนะครับ ครับผมตัวนี้ก็คือตัวอย่างของ คุณภาพเอฟเฟกต์นะครับจากในโทรศัพท์นะครับก็จะมีการปรับแต่งเสียงตัวนี้นะครับเกี่ยวกับ Dolby อันนี้ปรับอัตโนมัตินะครับ ภาพยนตร์หมวดเพลงนะครับหมวดเสียงนะครับเป็น Dolby Atom อะไรตัวนี้ครับ Atmos นะครับ Atmos ผมอาจจะอ่านผิดนะครับต้องขออภัย นะครับแล้วก็จะเป็นตัว สำหรับเล่นเกม Equalizer นะครับตัวนี้แต่ตรงนี้ผมจะปรับปกติหมดนะครับ แล้วก็ปรับแต่งเสียงนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกบูธพวกอะไรนี้ด้วยนะครับในตัวโทรศัพท์ นะครับอายุต่ำกว่า30ปีนะครับ30-60หรือว่ามากกว่า60นะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับเกี่ยวกับบูธนะครับ อันนี้คือ เสียงที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ ปกติผมก็จะเปิดตัว Dolby นะครับ Atmos ตรงนี้ไว้นะครับ มันก็เลยทำให้เสียงดีขึ้นมาอีก นะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูที่หน้างานกันต่อครับ ครับผมนะครับหลังจากที่ได้นั่งฟังสักระยะหนึ่งนะครับก็มีความรู้สึกว่า เสียงจะดีกว่า CD ปกติอีกนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับก็ ลองทดสอบกันดูได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับ เพจ Sim Sim DIY นะครับที่ได้ ติดตั้งบลูทูธตัวนี้มาให้นะครับเสียงชัดเจนดีมากครับ ส่วนจอ Android ตัวนี้ก็ เสียงก็พอฟังได้นะครับ แล้วก็เขาก็มีข้อดีของเขาอยู่ในตัวก็คือสามารถดูหนังฟังเพลง นะครับได้หลายอย่างเลย Input ของเขามันเยอะนะครับทั้ง GPS เล่น2หน้าจออะไรพวกนี้ นะครับแต่เสียงเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากกว่า นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับตัว Android 7 นิ้วตัวนี้นะครับเป็นจอตรงรุ่นด้วยนะครับก็ติดต่อสอบถามหรือทักแชทมาได้คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ผมก็ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับก็ ปล่อยให้เพื่อนๆได้ใช้นะครับ ส่วนใครที่ ชอบ Input มากๆนะครับดูหนังฟังเพลงพร้อมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับตอนนี้ขายอยู่ตาม Shopee หรืออะไรพวกนี้ก็อยู่ประมาณ 2,800 นะครับ 2,800 นะครับ ซื้อไปติดตั้งเองง่ายๆครับตรงนี้ นะก็จะใช้ขาเดิมได้เลย นะครับ ใช้ขาเดิมใช้น็อตเดิมนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บเสียบใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ผมได้ทดสอบแล้วนะครับ แล้วก็เสียง ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ตัวนี้ก็พอฟังได้นะครับ ไม่ได้ถึงกับขี้เหร่นะครับ แต่ไม่กระหึ่มเท่านั้นเอง นะครับ ก็ใครจะรับไปดูแลต่อก็ ทักแชทนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ มาประกอบกับการเข้าที่เดิมกัน นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องปิดกุญแจด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมีปลั๊กอีก2ตัวในการเสียบนะครับ กลัวมันจะ spark นะครับ <coughs> ชึบนะครับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ผมถอดออกบ่อยนะครับ ก็เลยคล่องแล้วตอนนี้ นะครับ ก็ เสียบปลั๊กก่อนนะครับอันดับแรก นะครับ ก็จะดังกึ้งๆเลย นะครับพวกนี้จะมีล็อกนะครับ เป็นคลิปล็อกนะครับ ก็แค่ จัดมุมให้ตรงๆนะครับ แล้วก็ กด นะครับ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะกึบกึบนะครับ ก็จะเข้าทั้งหมดเลยตอนนี้ นะก็แน่นแล้วครับ แค่นี้ครับ โดยปกตินะครับ vios ตัวนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ อันนี้เนื่องด้วยผมถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ ไอ้น็อตตัวนี้มันก็เลยเสียไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใส่นะครับเนี่ย พอกดเข้าไปเนี่ย ด้วยล็อกของเขาเนี่ยมันก็แน่นแล้วนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บิดกุญแจครับ นาฬิกาก็เดินปกติ
Start recording.
นะครับ ก็เปิดเครื่องเสียง นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็เล่นเลย นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ